มินต้อนรับกับเข้าสู่ห้องดำอีกรอบเนาะรู้สึกยังไงกันบ้างรู้สึกว่าเมื่อวานทำเต็มที่แล้วค่ะแล้วมินไม่ได้ยินที่กรรมการติมันก็ได้ทำให้มินแบบไม่ได้เปลี่ยนและพัฒนานะตรงนั้นค่ะแล้วพี่เกดบอกเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงส่งเข้ามาพี่เกดบอกว่าเพราะว่าตอนนั้นเมื่อวานนี้มินทำได้อ่อนที่สุดในทีมด้วย ราะว่ามินโดนติมากที่สุดด้วยกรรมาการดูไม,ไม่ไม่โอเคกับมินมากที่สุดค่ะฮาน่าละ่ะคะของฮาน่าก็ถ้าเทียบกับน้องๆคือทําแย่ที่สุดในทีมพี่คิดก็เลยส่งมาค่ะค่ะพี่ไม่ได้ติดปัญหาการที่รายการเขาติวน้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะพี่มีความสุขว่ามันไม่ใช่ความผิดของน้อง แต่พี่ก็แค่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยว่าในเมื่อถ้าน้องได้มีโอกาสกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วอะทำไมถึงไม่พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็นเราต้องยอมรับความจริงนะคะว่าเราเคยตกรอบไปแล้ววันนี้ห้องดำก็คือน้องสองคนอีกพี่ว่ามันก็แฟร์สำหรับคนอื่นๆที่อยู่ในรายการ และในเมื่อทุกคนก็ทำให้รายการเนี้ยมันดูเหมือนว่าความสามารถมันคงไม่พอมันวัดกันที่ดวงด้วยพี่จะให้น้องๆสองคนเนี่ยป่ายิงฉุบกันใครชนะก็เข้าไปรอบต่อไปแต่ถ้าใครแพ้ก็บายบายเพราะพี่เห็นว่ารายการนี้ความสามารถอย่างเดียวไม่พอมอยู่ที่ดวงด้วยอะ่ะพี่ก็ให้น้องวัดดวงกันเลยแล้วกันพร้อมไหม ฮาน้าเล่นเป็นหรือเปล่าเล่นเป็นค่ะแต่แค่แค่คิดนิดนึงว่าการเป่าวิงฉุกมันดูวัดดวงดูง่ายกันไปฮาน้าอยากให้พี่บีเอาเหตุผลเห็นเราสองคนมากกว่าค่ะฮาน้าและน้องได้เคยตกลงมาแล้วเราก็ยอมรับในเหตุผลของพี่บีค่ะไม่ว่าจะเป็นฮาน้าหรือว่าน้องมิ้น เราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนอใครใครก็ได้คนหนึ่งนะอยู่อะค่ะไอพี่บอกจริงๆเลยนะพี่ตัดสินไม่ได้เพราะน้องแย่ด้วยกันทั้งคู่พี่บอกเลยแล้วพี่ก็ไม่อยากจะมีส่วนร่วมในการตัดสินน้องออกไปอีกเพราะว่าพี่สงสารพี่ก็ไม่อยากจะมาตัดชะตาชีวิตของน้องในรายการพี่ให้น้องเนี่ยวัดดวงกันไปเลยดีกว่าเพราะพี่ถือว่ารายการนี้มันไม่ได้วัดที่ความสามารถด้วยมันวัดที่ดวงด้วยชนะก็เข้าไปแพ้ก็ออก โอเคไหมจะร่วมด้วยไหมฮาน่าไม่ต้องคิดเดยอะน้องก็วัดดวงไปเลยก็พี่บีเขาเป็นผู้ชนะเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเราก็ต้องทำเทจ้จริงๆแล้วคนเข้าไปเนี่ยใครก็ได้อาจจะได้ไปเป็นไฟนอลวอล์ต่อไปก็ได้เอาไหมคะเอทีเดียวเลยนะคะฮาน้าชนกันก็ถ้าใครชนะเข้าก็เอาไทีเดียวเลยชุบเลยลุกลเ สองสามขออินชูให้เงินเชิญค่ะ ที่มันเดลือเฟสไม่ใช่เกม,มกวัดดวเถ้าเกิดวันนี้หนูจะต้องออกแล้วเขาคอมเม้นหนูมาหนูแย่หนูออกโอเคหนูยอมรับแต่ถ้ามาบอกยิงสุกเนี่ยคือจริงๆหนูก็ไม่อยากทานะแต่คือในเมื่อเขาสั่งแล้วเขาคิดว่าทุกอย่างเป็นพอดวงเนี่ยค่ะโอเคงั้นหนูก็ทำเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดหนูแพน้องก็ยังอยู่เพราะเราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อน นี่คุณแบบไม่ได้โกรธเลยนะเอาแฮน่าออกถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องเลือกคนที่ทำการแสดงได้ด้อยกว่าพี่บีขอให้วับดูเ้วยกรารเปาหิงชุบค่ะใช่เไหมอเด็กมันสิ้นคิดอะ่ะการเป่ายิงชบเป็นทางออกที่ไม่สวยเลยสำหรับเมนเทอร์อ่ะ อะไรไมาให้ฝอังชเป็นรายการตลกหรือเปล่าในไหนก็เข้ามาแบบ second chance หรอฮัลโหลเดี๋ยวนะมันมีเหตุผลอย่างที่บีบอกว่าบีค่อนข้างเอื่อมกับรายการและบีอะไม่ได้เป็นคนตัดสินน้องนะบีเห็นว่ารายการนี้มันวัดกันที่ดวงไม่ใช่ความสามารถอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยบีให้น้องทั้งสองคน เขาปล่อยยิงชุบกันใครชนะก็ได้เข้ามาใครแพ้ก็คือตกรอบคือถ้าจะไม่ให้บีตัดใครเลยเป็นคงทาไม่ได้เพราะนี่มันเป็นเกมบีต้องตัดแต่บีไม่เลือกเขานันเองซึ่งต้องบอกว่าดวงในนั้นมินชนะขาน่าแพ้มันอาจจะแย่ด้วยกันทั้งคู่ก็จริงแต่มันก็ต้องมีคนในคนหนึ่งอะที่ดีกว่าอีกคนหนึ่งอะหนูยาให้เขาเลือกไปเลยและหนูมั่นใจว่าเป็นหนูแ,แน่นอนใจหนูยากให้เขาเลือก สงสารฮาน,น่าคิดว่าฮาน,น่าคงไม่โอเคกับการตัดสินแบบเป่ายิงฉุบแต่ถ้าเกิดตัดสินชีวิตอะแล้วตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบอะก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะคะนี่แหละเดอ a เฟซ h a แ l a n d ของจริงไอ้ที่สตีลไม่ใช่ของจริงค่ะบีไม่อยากมีส่วนร่วม กับการเอาน้องมาฟาดฟาดฟาดอกรอบแล้วก็ฟาดฟาดฟ,าด,ฟาดอีกไม่อยากทำโอเคนะถ้าไม่มีเลยพูดไปละไปะเด็กวันนี้ได้โอกาสอยู่ห้องดำแล้วะซีนเป่าหญิงฉุดหน้าจะไม่ได้มีเวลาคิดเลยมั้งหรือคิดแล้วมุกวันนี้บีก็คิดเองคะ่ะแต่บีไม่ได้อยากได้ซีนะบีเบื่อเบื่อละจ้าถ้าเบื่อ ก็ไม่ต้องอยู่เล่นนะคะไปก็ได้จ้ะแย่เ <Yeah, S 1> ้ายิ้ชุบกันค่ะหนึ่งสองาออกนะคะหนึ่งสอง3าีหนึ่งสองาหนึ่งสองซ้มพี่าพช่ The ดอะเค่ะไปค่ะเด็กๆลุก,ลกเลิกเล่าย oh. ิงชุบ นเมื่อรายการนี้มันไม่ได้วัดที่ความสามารถอย่างเดียวมันวัดที่ดวงด้วยก็ให้ดวงของน้องอ่ะเป็นคนตัดสินตัวเองดีกว่าดวงแคมเป็น้น้าไม่รู้ค่ะแต่ว่าทําเต็มที่ใช้ความสามารถก็ไม่ต้องจัดหลอกไฟนอลวอล์คอะโอน้อยออกเอาง่ายๆไฟนอลวอล์คเป็นการโอน้อยออกจะลิงขึ้นเลยค่ะ